สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาหน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่ eveandboy นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ได้ชมกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนอะว่าไปซื้ออะไรมาบ้างจาก eveandboy นะคะ คือพอดีว่าก็เข้าไปซื้อตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีขายที่แรกที่ eveandboy นะคะ นั่นก็คือเอ่อซิลิโคนสำหรับการทารองพื้นนะคะ ยี่ห้อ heme นั่นเองนะคะ ก็พอรู้ว่าที่เอ่อ eveandboy มีปุ๊บว่าเขาพุ่งตัวไปเลยนะคะ ก็กะว่าไปซื้ออันนี้อันเดียวนะคะสามร้อยหกสิบ แต่ว่าหมดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะเมื่อวานก็เลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันว่ามันได้อะไรมาบ้าง วันนี้จะมาแกะลองเป็นตัวนี้ค่ะ น่าจะได้เห็นไปแล้วว่าวารีวิวไปแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็คือยี่ห้อโซลานะคะ ในคลิป ที่แล้วนะคะ ไปหาหาดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่มีความน่ารักนะ มีหน้าน่ารักมากๆเลยนะคะ heme ไม่ต้องเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกเขาก็จะมีให้ฉีก แต่ว่าพอฉีกแล้วมันจะเละ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเอา อ่ะ โอเค นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ แกะออกมาอย่างนี้ได้เลย พอแกะออกมาปุ๊บก็จะมีเป็นตัวนี้ ทันที เราจะเจอเขาเลยทันที น่ารักนะคะ แบบว่า มีหน้าด้วยแล้วก็ค่อนข้างนิ่ม ยืดหยุ่นดี ใช้ได้เลย ว้าย หลุดมือ ดูกันชัดๆ นี่นะคะก็จะเป็น เอ่อ ซิลิโคนเหมือนจะคล้ายๆเป็นนิ่มๆเจลๆนิดนึง แต่ไม่ใช่เจลนะ มันก็ดูเหมือนเป็นพลาสติกนิ่มๆ นั่นแหละ มีหน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ มารองพื้นกันนะคะ เดี๋ยวเขาดูดูก่อนนะวิธีใช้เขาบอกว่าใช้ในการรองพื้นเกลี่ยทั่วหน้าทำความสะอาดด้วยการใช้ทิชชู่หรือล้างด้วยน้ำเปล่า ใช้สำหรับภายนอกเท่านั้น อารมณ์เหมือนแบบห้ามกินฮะไม่ใช่เราไม่กินอ่ะไม่ต้องเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นรองพื้นนะคะ ก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถใช้ได้เป็นแบบว่าทั้ง cushion ทั้งทารองพื้นทาแป้งทาอะไรทาได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเอาแล้วกันนะอ่ะแตะไปที่รองพื้นนะคะ เนื้อรองพื้นก็จะติดอยู่ที่ตัวเขานะคะ แล้วก็เกลี่ยลงบนผิวค่ะ มันมีความ เขาเรียกอะไรนะ มันมีความ เรียบเนียนเกิดขึ้น เดี๋ยวนะ ปัญหาของตัวที่บอยลองใช้ตัวที่แล้วคือจะมีปัญหาที่ข้างจมูก ตัวนี้ก็จะมีปัญหาที่ข้างจมูกนิดๆ แต่ว่า มันก็ยังสามารถที่จะปาดได้ดีกว่า ความหนา คือความหนาความบางมันน่าจะทำออกมาได้โอเคอยู่นะคะ ถือว่าสามารถเข้าซอกจมูกได้ดีนะคะสำหรับ ยี่ห้อ heme อืม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะนิ่มมากจนมีความรู้สึกว่ามันจะแตกหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้น่าจะแตกง่ายขนาดนั้น ลองครั้งแรกรู้สึกประทับใจนะคะสำหรับซิลิโคนตัวนี้ สามารถที่จะเกลี่ยรองพื้นได้ เรียบเนียนดีเข้าซอกได้ค่อนข้างดี แล้วก็ซอกจมูกสามารถทำได้ดีประมาณหนึ่ง แต่ตรงซอกตรงเนี้ยค่ะ ข้างตรงเนี้ย มันก็ดูไม่เรียบเนียนเท่าเท่าไหร่นะคะ คือยังไม่พอใจทำได้โอเคแต่ยังไม่พอใจ ยังดูมีเป็นร่องๆนิดนึงเหมือนกัน อุ้ยแต่โดยรวมมันถือว่าโอเคเลยนะ มันถือว่าสามารถที่จะรองพื้นได้ ได้ดีเทียบเท่ากับฟองน้ำเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวที่สามารถปาดรองพื้นให้มันเรียบเนียนไปกับผิวได้ แต่ว่าความหนาความบางของรองพื้นเนี่ย เราจะต้องค่อยๆดูเอาเอง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเอารองพื้นเนี่ยปาดลงบนผิวเหมือนเราปาดหน้าเค้กอะค่ะ มันจะไม่ได้ทำให้ซึมในผิวนิดๆเหมือนฟองเนื้อเหมือนฟองน้ำอะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะชอบนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงข้างจมูกอีกนิดนึง มันไม่เปลืองรองพื้นแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีการซึมเข้าไปอยู่ในตัวนี้เลยอ่ะ มาดูข้างนี้ว่าน่าจะมีรูขุมขนที่จมูกใหญ่กว่า อ่ะ มาดูที่จมูกค่ะ เนี่ย ถ้าผิวตรงไหนมันเป็นรูเป็นร่องแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราก็จะต้องอัดลงไปในรูจมูก เห็นไหม เห็นรูจมูกไหม ก็ถือว่าปกปิดได้ประมาณนึง แต่มันก็ยังทำให้จมูกดูเป็นรูแบบนี้อ่ะ ดูสิมันจะเหมือนจะหนาถ้าเราลงเยอะ มันอยู่ที่เราเองนะคะ ว่าเราจะลงหนาลงบาง นั่นแหละนะ แต่ว่าชอบตรงที่มันค่อนข้างที่จะบาง หมายถึงตัวมันบาง มันก็เลยทำให้สามารถเข้าไปในซอกต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่ม มันเลยไม่รู้สึกว่ามันกดลงไปผิว ลงที่ผิวมากเท่าไหร่รู้สึกว่ามันทำให้ถ้าเราลงหนาๆ มันก็จะทำให้หนานิดนึงเหมือนกัน มันไม่ได้ค่อยๆ มันไม่ได้ช่วยเกลี่ย มันแค่รู้สึกว่าปาด ใช้คำไม่ถูก ค่ะ ตอนนี้ก็ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะถือว่าลงรองพื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ ดีกว่าซิลิโคนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ว่ารีวิวไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะนิ่มกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่น มันเลยทำให้เข้าซอกเข้ามุมอะไรได้ดีกว่านะคะ แล้วตัวนี้ค่อนข้างนิ่มแบบว่ากึ่งเหมือนจะเป็นเจลเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของรูขุมขนตรงจมูกที่ที่ที่ว่ามีอยู่ตรงนี้นะว่าก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ยังยังมีรูมีร่องเกิดขึ้นต้องค่อยๆแทบหรือว่าเติมเติมจมูกตรงเนี้ยไปอีกเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเอ่อตัวอีกตัวหนึ่งที่แล้ว แต่ทำได้ดีกว่านิดนึงนะคะ ยังรู้สึกว่ามีความเรียบเนียนขึ้นมานิดนึงประมาณนั้นนะคะ แต่ต้องพูดตามตรงว่ามันก็ยังไม่ไม่ดีไม่ดีเท่ากับการใช้ฟองน้ำรองพื้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวว่าจะทำให้ดูว่าตรงจมูกเนี่ยหลังจากที่ใช้เป็นฟองน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวฉีดน้ำให้เปียกนิดนึงแล้วกัน อันนี้เป็นของ eveandboy นะคะ อ่ะ เปียกประมาณประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะใช้รองพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ มาแทบตรงข้างจมูก เนี่ย พอมาแทบตรงข้างจมูกด้วยฟองน้ำอ่ะ มันจะทำให้มันเนียนเรียบขึ้นมาแบบทันทีเลยอ่ะ มีความรู้สึกเลยว่ามันดู มันทำให้รูจมูกตรง ไม่ใช่รูจมูกรูขุมขนตรงจมูกมัน smooth ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นฟองน้ำที่มันไม่รู้สิ คือโดยรวมทั้งหน้าเนี่ยมันสามารถทำได้เหมือนกันนะคะสำหรับสองตัวนี้ที่เป็นฟองน้ำกับที่เป็นซิลิโคน แต่ตรงรอบจมูกต้องให้ฟองน้ำมากกว่า แต่ดูกัน นี่นะคะ แต่เห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันดูไม่เป็นหลุมเป็นรูเป็นบ่อเหมือนเหมือนกับการใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ สามารถใช้ได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีรูขุมขนใหญ่มากมากถึงขนาดนี้นะคะ คือจริงๆรูขุมขนเล็กๆตรงช่วงนี้สามารถโอเค ปิดได้แต่รูขุมขนที่จมูกวานี่คือแบบแน่นมากจริงๆ ใหญ่มากจริงๆ ก็อาจจะไม่ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับตัวนี้อ่ะแต่ว่าข้อดีของเขาจริงๆเลยเนี่ย คือมันสามารถที่จะเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย แล้วมันก็ไม่หมักหมม แล้วก็มีอายุการใช้งานได้น่าจะนานนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนิ่มมากเลยไม่รู้เล็บจิกจะแตกหรือเปล่านะ <laughs> อยากตัดดูข้างในเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่ก็ไม่เอาเสียดายของ นี่นะคะ เราก็ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดเขา เช็ด เช็ดลงไป นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปตากแดดผึ่งอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนพลาสติกอะ่ะ ก็สามารถเก็บ เก็บในห่อของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหมาะกับคนที่เอ่อไม่ชอบการซักล้างฟองน้ำ ขี้เกียจนั่นแหละนะ ชอบความน่ารัก <laughs> แบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ก็ก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าว่าไม่มีรูขุมขนตรงนี้นะว่าก็จะไม่ไม่น่าจะติดอะไรนะคะสำหรับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่อะเนาะที่แบบออกมาแล้วหน้าตาเขาน่ารักด้วยนะอ่ะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการลงรองพื้นนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ได้ฟังกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ เอ่อ heme Thailand สักอย่างนะคะเราเข้าไปดูรายละเอียดละกันนะว่าก็ไม่ชัวร์เพราะว่าไปซื้อมาจาก eveandboy ไปหยิบมาเลย คือตอนแรกว่าจะสั่งซื้อจะแบบต้องการเร็วๆ แต่ก็กลัวว่าเอ้ยจะส่งมาวันไหนยังไงก็ออกจากบ้านไปซื้อเลยง่ายดีนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่สนใจเป็นตัวนี้อยู่นะคะยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ